เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกด กดไงครับ อู้ยอู้ อู้ ออกมาขึ้นมา ขึ้นมาก่อนโอ้ เอาแล้วเอาแล้ว กดไงครับพี่น้อง วนโอ้ ถ้าจะถือ เอียงเจ้าของครับ เอา พอได้ปนแล้วครับ ผม ครับมื้อนี้ออกมากับพรานอ็อดครับผม นี่เหยียบมื้อนี้ได้เหยื่อเขียดครับผม เขียดมีตัวยังไงแต่วะ
งู
แบ่งให้หน่อย
หนังยืดนัก
แบ่งเขียดกับพรานอ็อดก่อนครับ ได้เบ็ดไม้มาครับมื้อนี้ครับ ห้าสิบหลังจะใส่หมดบ่จะมีหมองใส่บ่ เดี๋ยวไม้เข้าเป็นหมองนี้ครับผม บ้านผมอยู่ จังหวัดเชียงรายเด้อครับผม นี่ ไปแล้วพรานอ็อดให้ต่อให้พรานอ็อดก่อน ไปครับเดี๋ยวไปลุ้นน้ำกันครับ ให้ห่อไม้ทงหน้าครับพี่น้องมื้อนี้ เดี๋ยวให้พรานอ็อดใส่ไปก่อนครับพรานอ็อดไปใส่ด้านล่างก่อนครับผม ผมก็ได้เบ็ดมาใหม่ครับขอเบอร์สิบห้าครับมื้อนี้ ยาว เมตรยี่สิบครับ นี่ลองเหยื่อเขียดครับจะเป็นยังไง ไม้ทางนี้ผมไม่เคยมาใส่เลยครับพี่น้องพูนลูกกินน้ำครับผม เอามื้อนี้มาลุ้นน้ำกันครับ เบ็ดเรียบร้อยครับผม พี่น้องไม้เฮา เหยื่อเขียดนะครับ ผมเกาะข้างนะครับ โอ้ผ่านออดก็เรียบร้อยแล้วครับผม มีได้ก่อเขานะ เดี๋ยวย่างกลับไปหารถครับผม ผมก็ได้ใส่สามสิบหลังครับพี่น้อง เดี๋ยวมาเลี้ยงเขาออกมาลุ้นน้ำกันครับ จักสิเป็นยังไงครับผมไม้นี่ บ่ค่อยมั่นใจเลยมื้อนี้ครับผม เพราะเหยื่อเขียดตัวใหญ่แห้งครับ ไปเดี๋ยวไปลุ้นน้ำกันครับโอ้ผ่านอด ไปครับพาพี่น้องมายามเบ็ดรอบแรกครับผม มื้อนี้เราได้เหยื่อเขียดครับพี่น้องไม้ทงหน้า หลังแรก โอ้ ปลาแลนครับ จะเขียดตายครับผม โอ้ผ่านออดกำลังจะออกมาครับผม ไต่เขียดออกมากันครับว่ามีเหยื่อเหยื่อหมดใส่เหยื่อไว้โรงแรมครับ ไปเดี๋ยวหลังได้มีอากาศผมถ่ายเบิ้งนะครับพี่น้อง ครับผม เอาแล้วครับพี่น้อง หลังแรกครับผม มีอาการแล้วครับ โอ้มึงมึงเขียด เขียดลอยอยู่ตรงเสือกนี่ครับ ปากคอ อ่ะเอามาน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  แต้มแรกตัวงามอยู่ด้วยครับนี่ เอาถึงว่าเหี่ยวแล้วครับผม ปวดปากมันครับ หลังข้างหน้ามีอาการครับพี่น้องเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว นุบนุบนุบ หุ่นพานออดออกมาแล้วครับ ป่าหยังป่าหยัง อย่าตัวใหญ่ครับลอยทั้งหุ่นขั้นเบ็ดอุ๊บ ปลาคอครับโอ้โห เอาขึ้นมาก่อนโอ้ย โอ้ หลุดซ้ำ ใส่งามเลยครับผมโอ้ปล่อยมันไปครับ เมื่อกี้เลยครับพี่น้อง จะดึงขึ้นมาหลุดครับ ปลาหรืองู คือดึงสิ เอาเอา นี่ครับ อุ้ยเอ้ยบอกกด กดไงครับ อุ้ยอู้ อู้ ออกมาขึ้นมา ขึ้นมาก่อนโอ้ เอาแล้วเอาแล้ว กดไงครับพี่น้อง วนโอ้ ถ้าจะถือเอียงเจ้าของครับ เอา พอได้ปนแล้วครับ อ่ะหลังนี้เอาอีกแล้วครับพี่น้องนี่ นี่เป็นตัวครับเราเห็นไหมครับเนาะ โอ้ สิรุดอีกแล้ว นั่น เอ้ย หลุดหลุดหลุด อะไรอยู่ โอ้ นี่ นี่คุบเลยอยู่ครับ โอ้ยตัวงามๆเลย หลุดเบ็ดเลยครับพี่น้องเอาปลดปากก่อนครับ หลังนี้ยังกินโมครับพี่น้อง เบ็ดเดี่ยวเข้ามาขั้นแท่หน้าบ่งูก็เอียงแล้วงูครับ ดูว่าเอียงล่ะ ตัวเหลืองๆ เอียงล่ะพี่น้อง ปลาไหลครับโอ้ย เย็นเย็นเย็น นี่ เอา ปลาไหลกับมาครับผม ปลดก่อนครับ ยามเบ็ดเรียบร้อยครับพี่น้อง ดูครับพาดออด ได้ปลา สามโตครับผม เที่ยวแรก เดี๋ยวไปวงพาดออดครับ คนก็ ลงมาเรื่อยๆนะครับโอ้ยาง ยามเบ็ดไก่เติบครับผม จักแต้มก็ สองแต้ม แห่งดู หนึ่ง สอง ปลาน้ำมันไหลเนาะ ไป
เนาะมันกว้าง
เดี๋ยวเศร้าเมียก่อนครับผมเดี๋ยวไปขังปลากันครับพี่น้อง ไปขัง ออดเอาใส่ดู ปลาใส่นะ พาดออดขังปลาครับ ใส่เลยเดี๋ยวจะทาย
มึงก็เดี๋ยวกูทายมึงเป็นคนใส่
อ่ะ อ่ะ อ่ะ
กูเลย
กดแล้วกดแล้ว รอบแรกครับพี่น้อง หลุดไปหนึ่งแต้มอุ้ย เอาแนวมียังออกกัน
เอาหนึ่งเต็ม
กดครับกดกด อืม ปึ๊บ เอา
มันจะหัวใส่ก้อนกับใส่เนาะ
ไหล
เขาหน่อย
ใช่เดียวกันเอาครับ รอบแรกไปเดี๋ยวขังปลาก่อนครับผมไปยามเบ็ดรอบสองกันครับ ไปพานออดครับพร้อมไป นอนอยู่บ้านซื้อมาเป็นนะเฮาเนาะ โอ้ยคุณเนี่ยพานออดไตเขียนมาหลายครับโอ้ ไปใส่ตู้มืออื่นบ่ ไป
เนี่ยตุ๊บ
เดี๋ยวไปดูน้ำกันครับ ขอเขียนก่อน แยกคนละทางกับพานออดครับ นั่งอยู่กับพานออดยุ่งกับหลายครับพี่น้องหลายครับ ไปแล้วพานออด ไปครับผม หลังไหนมีอาการเดี๋ยวผมจะทายเบิ้งนะครับ หมากระเฮาพี่น้อง หลังนี้มีอาการครับพี่น้องนี่ โอ้ยกลัวจะกินครับ กลัวจะเจอโตครับพี่น้องเอ้ยเฮียกับบอลอนครับ อึ๊บ นี่ น้ำรถกันเทหน้าครับโอ้ตัวงามอยู่ครับ เอา ปวดปากก่อนครับผม ผ่านออดคนละฟังครับผม หลังนี้มีอาการครับ ปลาคอน้อย โอ้หลังนั้นก็ติดด้วย สองหลังซ้อนครับผมเดี๋ยวเอาหลังนี้ก่อน อึ๊บ เอาขึ้นมา หนึ่งแต้มหนึ่งแต้ม นี่เลยปักไว้ดีกว่าน้อง หลังนี้กินครับพี่น้องเขียด ดูถึงเสียบโอ้ตัวงามตัวงาม อืม ปักไว้ดีก่อนครับ สองหลังซ้อนนี่เด้ ปวดปากก่อนครับ ตัวสวยอยู่ตัวสวยอยู่ เฮ้ยยี่ กินน้ำตื้นกินน้ำตื้น ไอ้ตัวเลยป่ะ เขาปวดปากกันครับผม หลังนี้ก็เอาอยู่แล้วครับพี่น้อง อันนี้ผมใส่ทั้งน้ำตื้นนะครับนี่ มุนเขียด นี่ตัวปลา อืมอืม เอาขึ้นมาโอ้แต้มที่สี่ครับผม เอา ถือว่าหมานอยู่ครับผม ขออย่าปวดปากคนครับ หลังนี้เจอของแท้แล้วครับพี่น้องโอ้ยตัวบักไงเลยครับคุณนะ อืม ติดเบ็ดอีกแล้วครับ ไล่ทำทายแล้วครับผม โอ้เห็นแล้วออกแล้วพี่นี่ เดี๋ยวมาออกกันครับผม หลังเมื่อกี้เจองูครับพี่น้องโอ้ ตัวบักไงรถครับ หลังนี้มีอาการครับข้างหน้า ปลาหรือยังปลาหรืองูอีก เธอล่ะ อืม ไม่เห็นเหียงล่ะ ยังกินล่ะ อืมนั่น ปลาไหลครับพี่น้องกำลังกินเหยื่อ อ๋อเดี๋ยวใส่เหยื่อไปไหมครับ ยามเบ็ดมาแล้วครับผม นี่ ผลงานคือนี่ รอบเมื่อกี้ได้สี่ตัวครับ ก็ถือว่าพ่อได้กินอยู่ครับผม เอาเดี๋ยวมื้ออื่นเช้ามาลุ้นกันครับ ไปพานออด กลับบ้าน คุณครับพานออดนั่งทาอยู่คุณครับดังไฟ อื่นเช้ามาลุ้นกันพานออดได้จักตัวเมื่อกี้ พานออดได้ปลาดุกตัวหนึ่งครับ น้ำหลายเนาะ หลายครับผม อื่นเช้ามาลุ้นกันครับ สวัสดีตอนเช้าครับผม พาพี่พาน้องออกมาหายาเม็ดคือเก่าแล้วครับผม โอ้ยผ่านออกมาแล้วครับ ขึ้นกับพ่อไปกินอยู่ครับเอา เดี๋ยวเช้านี้เรามาลุ้นนำกันครับว่าจะมีตัวพี่น้องเบิ่งบ่ครับผม นะครับ แต่รอบดึกเมื่อคืนเขียดยังอยู่คือเก่าเด้อครับผม เอาลำยามไปก่อนครับผม เอาหลังนี้ขั้นโกงครับผม สิมีตัวอยู่บ่คุณนะ โอ้ ยังกินยังซี่ มันปลาไหลบ่ เสียกจนเลี้ยวจนขาดหมดครับผม อืมแต่ขออยู่บ่เอา หลังนี้มีอาการครับหลังเมื่อกี้ขาดครับพี่น้องน่าจะปลาไหลครับ ปรากฏครับปรากฏเอาแต้มแรกครับ <coughs> มาเสาแรกนี่ อุ๊อุ๊ลิ้นลิ้นลิ้น เอาครับปลดปากก่อนครับ สิอยู่ว่าเท่านั้นแหละ ขั้นเบ็ดโค้งเขาตะฟังที่บ่ งูกับปลาไหลครับ หลุด หลุดครับพี่น้อง ข้างในห้องนี่มีอาการครับ ในห้องน้ำก็ใส่ไว้ครับผม นี่ ปลายังกินสิขั้นโกง โอ้ บ่อยู่เลยครับ หลังนี้ครับพี่น้อง พันก่อเขาอยู่ครับ มีตัวอยู่ครับ เอา นี่ครับอ่ะแต้มที่สอง ปวดปากก่อนครับ หลังนี้บ่แม่นตายแล้วพี่น้องขาวแว่นๆเลยครับในน้ำ อึ๊บ ตายเงาๆโอ้ตัวงามเลยครับตัวนี้ วันตุ๊บเลย เอาปวดปากก่อนครับ ตาย เบิ้งหลังนี้ครับพี่น้อง เอายังก็เป็นแบบนี้ เอา ยังสี่ก็มีครับผมบุญนะ เทียก มาติดคอเบ็ดเลยไหมครับโอ้ ติดมาอย่างไรน้อนี่ เอาเดี๋ยวลองปลดมันก่อนครับ ผมยามเบ็ดแล้วแล้วครับพี่น้อง ตะเวนก็ออกแล้ว นี่มาเบิ่งพานออดเป็นได้ก็หมานบ่
ปลาเจ็ดตัว
โอ้ เบิ่งผลงานพานออดเช้านี้ครับ แล้วมาโซ่ดู โอ้มีตัวงามเลยล่ะ
ที่ดูนี่เลยดูเลย
เดี๋ยวยกขึ้นยกขึ้น นี่พี่น้องพานออดเจ็ดแต้มครับ ถือว่าหมานเนาะเช้านี้เนาะ
ลูกขาละ
แล้วก็ผมผมก็ได้ปลาสี่ตัวครับผม ไป
ป้าทำมาอีกแล้ว
เฝ้ากลับ บ้านไปทำภารกิจต่อครับผมส่งลูกไปโรงเรียน แล้วก็ทำงานครับ สายพันออดมือแรกมามาไม้ได้เนี่ย พันออดได้ซาเล้งมาใหม่ครับผมเอารถเอารถนี่ไปต่อซาเล้งมาใหม่เนาะ
นุ่มผมประกอบไปเลย
ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจกันนะครับผม สวัสดีครับ